คุณหมอครับ
ค่ะ
มีคำถามครับพี่ๆทางบ้านเนาะ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วการทานยานอนหลับต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลทำให้เกิดปัญหาอัลไซเมอร์
อืม
อันเนี้ยจริงไหมครับ
ค่ะคือการทานยานอนหลับเนี่ยถ้าอยู่ในการดูแลและควบคุมของหมอเนี่ยโอเคอาจจะลดปัญหาลงแต่ว่าบางท่านเนี่ยที่ไม่ได้ปรับพฤติกรรมด้วยแล้วก็ทานยาต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้อยากจะลดยาหรือหยุดยาเนี่ยกลายเป็นการทานยานอนหลับต่อเนื่องอาจจะเกิดอาการถอนยาหรือดื้อยา
อืม
นะคะอาการถอนยาอย่างเช่นบางวันหยุดยาจะเริ่มรู้สึกวิตกกังวลละเริ่มใจสั่นมีความกังวลว่าจะนอนหลับไม่ได้อันนี้เป็นอาการถอนยาส่วนอาการดื้อยาก็คือบางคนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มปริมาณยาไปเรื่อยๆซึ่งยานอนหลับบางกลุ่มจะมีผลในเรื่องของระบบประสาทนะคะไปกดระบบประสาทส่วนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานยานอนหลับต่อเนื่องนานๆเนี่ยอย่างที่บอกมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาท
อืม
อาการที่ตามมาคือเกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะคะ
ครับ
แล้วก็โรคซึมเศร้า
อื
อันนี้ก็เป็นได้นะคะอีกอาการหนึ่งก็คือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศซึ่งบางท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากการทานยานอนหลับเป็นระยะเวลานานอันนี้ก็จะพบบ่อยแล้วก็เป็นอุปสรรคที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตค่ะ
ม ครับ